Hey, it's amazing the subtle games that you are playing, and you don't even know I exist. But you have got me on your hit list, and you're conspiring. Girl, you are sexual and violent, and now you got this on your conscience, because now I'm unresponsive. Oh, but call your mama, tell her you love her. That's my thing for you. Run through the fire, I walk the wire. I would sell
วันนี้นะคะวันจะพาเพื่อนๆมาเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะคะ เรามาดู feel โรงแรมแล้วก็ที่มีร้านอาหารที่เป็นแนว street bar บ้างนะคะ ซึ่งบริเวณที่มันยืนอยู่ตรงนี้นะ มันก็จะเป็นในส่วนของโซนสระว่ายน้ำของโรงแรมเขานะคะ ซึ่งมันแบบร่มรื่นและน่าเล่นน้ำมากๆเลยค่ะ วันก็จะพาเพื่อนๆมาชิมอาหารแนว street บ้างนะคะ เขามีคอนเซปต์ว่าเขาจะทำเป็นแนว street bar โดยเป็นร้านอาหารของโรงแรมค่ะ แต่มาขายในราคาย่อมเยามากๆเลยนะคะ ซึ่งอยู่ริมถนนเลยนะคะ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นชายหาดจอมเทียนเลยค่ะ ซึ่ง street bar เนี่ยค่ะมันตั้งอยู่ที่โรงแรม Marine Beach Pattaya นั่นเองนะคะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปดูทั้งบรรยากาศห้องพักของโรงแรมนะคะ แล้วก็บรรยากาศของ street bar แล้วก็สระว่ายน้ำที่อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศกันเลยค่ะ นี่นะคะเดี๋ยวเราจะไปดูห้องสวีทของโรงแรมกันนะคะ ว่าหน้าตาจะว้าวขนาดไหนห้องนี้นะคะ วิวทะเลด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย โอ้ตรงนี้จะเป็นในส่วนของห้องสวีทนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ living room นั่นเองนะคะห้องนี้นะคะมีความพิเศษตรงนี้เลยเพื่อนๆเนี่ยค่ะสามารถเห็นวิวทะเลได้เลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนกันดีกว่าว่าจะสวยงามแค่ไหนนะคะ เดินมาเลย ที่นี่เขาจะมีทั้งหมด2ห้องนอนนะคะ นี่ค่ะนี่ก็จะเป็นแบบโซนเตียงใหญ่นะคะ ที่นี่คือห้องสวีทนะคะ ซึ่งเป็นห้องที่สามารถ sea view ด้วยนะคะสามารถ ค่ะ ห้องน้ำที่นี่นะคะก็จะเป็น bathtub นะคะ ก็จะเป็นอ่างอาบน้ำแล้วก็แต่ก็มี shower ด้วย สามารถยืนอาบน้ำได้เหมือนกัน แล้วก็นี่แต่งหน้าตรงนี้ เดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่งห้องนอนกันเลยนะคะ นี่ตรงนี้นะคะจะเป็นในส่วนของอีกหนึ่งห้องนอนแต่ว่ามี2เตียงนะคะเมื่อสักครู่ก็คือเตียงเดียวนะคะ ห้องนี้ก็จะเป็น2เตียงแล้วก็สามารถเป็นวิวทะเลได้เหมือนกันเลยนะคะ ตรงนี้ ห้องนี้ ก็จะเป็นห้อง one bedroom นะคะ ก็จะมีนี่เลยตรงนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นในโซนของสำหรับนั่งดูทีวีก็คือ living room นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นห้องนะคะเตียง king size นะคะ ก็คือเตียงใหญ่นั่นเอง แล้วก็ตัวนี้นะคะจะมีห้องน้ำที่แบบใหญ่มากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็คือจะมีอ่างล้างหน้าให้อยู่2อ่างแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีในโซนของห้องอาบน้ำซึ่งห้องอาบน้ำเนี่ยอย่างที่บอกเขาก็แบ่งเป็น2โซนเหมือนกันก็คือโซนห้องน้ำแล้วก็โซน shower นะคะ ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นในส่วนของ อ่างอาบน้ำนั่นเองนะคะ shower gel นะคะจะเป็นเจลอาบน้ำนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะ จะเป็นกลิ่นตะไคร้ที่แบบหอมมากๆ และที่สำคัญเขาเป็นออร์แกนิกด้วยนะคะ เนี่ยมาพักที่โรงแรมเนี้ยยังได้แบบความสดชื่นของตะไคร้ไปด้วยนะคะ และทางด้านหน้าสระว่ายน้ำซึ่งเป็นทางหน้าฝั่งชายหาดเนี่ยค่ะก็จะเป็นในส่วนของ street bar นะคะ ซึ่งเขาทำคอนเซปต์แบบแนวชิคๆอะค่ะ แล้วก็ราคาค่ะไม่แพงเลยอย่างก๋วยเตี๋ยวที่สืบมานะคะ ก็คือราคาเริ่มต้นที่ถ้วยละ25 บาทเองค่ะ ซึ่งแบบถูกมากๆเลยนะคะ ตรงที่วันยืนอยู่ตรงนี้นะคะ มันจะเป็นหน้าร้าน street bar ของโรงแรม Marine Beach Pattaya นั่นเอง ซึ่งมันจะบอกว่าราคาอาหารที่นี่นะคะ แบบถูกมากๆเลยค่ะ เริ่มต้นที่ 40 บาทเองก็คือเหมือนเป็นราคาอาหารตามสั่งทั่วไปเลย และที่สำคัญนะคะ ถ้าใครได้มาช่วงตอนเย็นนะวิวดีมากๆเลยค่ะ ข้างหลังวันเนี่ยก็ตอนนี้เป็นวิวประมาณแบบว่าพระอาทิตย์ตกดินเลยนะคะ และอีกข้างๆวันด้านนี้ก็จะเป็นเหมือนวิวร้านอาหารนะคะ พอกลางคืนนะ ถ้าเขาเปิดไฟนะจะแบบสวยมากๆ เหมือนกินข้าวแนวสตรีทฟู้ดนะคะแต่อยู่ริมทะเลเลยอะค่ะ ซึ่งบรรยากาศดีมากๆเลย เนี่ยตอนนี้พระอาทิตย์กำลังตกดินเลยนะคะคือถ้านั่งตรง street bar ตรงนี้ค่ะก็จะได้วิวพระอาทิตย์ตกดินแบบข้างหลังวันนี้เลยค่ะ อันนี้นะคะชื่อลุงมาราคาติดดินนะคะจะเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นนะคะราคาเห็นไหมบอกว่าธรรมดาเริ่ม25 บาทแล้วก็พิเศษ40 บาทราคาเนี่ยก็คือสามารถทุกคนสามารถเดินเข้ามาทานได้เขาตั้งชื่อเนี้ยเพื่อให้รู้ว่า ทุกคนสามารถมาทานที่นี่ได้ไม่ใช่เป็นราคาโรงแรมนะคะแล้วก็เลยถามว่าลุงมาเนี่ยคือใครคือเป็นชื่อลุงใครที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็บอกว่า ลุงมาเป็นชื่อย่อของโรงแรมค่ะก็คือมาจากมารีนั่นเองก็คือตั้งให้เป็นลุงมาเนี่ยทุกคนจะได้เข้าถึงได้อย่างง่ายๆค่ะ นั่งอยู่ตรงหน้าอาหารเราแล้วนะคะซึ่งมีทั้งอาหารซีฟู้ดแล้วก็จะมีทั้งอาหารยุโรปด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูว่าอาหารแต่ละอย่างรสชาติจะเป็นยังไงนะคะตอนนี้ให้ดูภาพบรรยากาศอาหารไปก่อนค่ะ
OMW, on my way to you. Good at what I do. I'm OMW. OMW, on my way to you. Good at what I do. I'm OMW. Walk
ตรงนี้จะเป็นเมนูซี่โครงหมูนะคะ
away, 1, 2, 3 a day. I'm on my way, on my way. Tiptoes, afterglow. I know you wanna take me home. I'm on my way, on my way. OMW, on my way to you. Good at what I do. I'm OMW.
เข้าปากแล้วนะ
On my way to you. Good at what I do.
เราอยากจะบอกเธอว่าปากเธอไม่ใหญ่พอกรุณาหั่นก่อนเอาเข้าปาก เตือนไม่ทันแล้วเพราะว่าเพิ่งกลืนเหมือนกัน
Testify, I'm verified. I amplify, I'm on my way, on my way. Best thing that you've ever seen, you know that you bow to the queen, you lose all your senses and reason. I'll give you something to believe.
โอเค ผ่าน
OMW, on my way to you. Good at what I
อันนี้ก็จะมีอาหารทั้งแนวแบบอาหารยุโรปนะคะซีฟู้ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีแบบหลากหลายมากถูกค่ะใช่เลย
สไตล์ฟิวชั่นก็มีนะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาที่นี่นะคะ ในช่วงแบบเย็นๆ มานั่งดูพระอาทิตย์ตกดิน แล้วก็รับประทานอาหารในราคาไม่แพงนะคะก็จะมี
ค่ะ
ประมาณว่าอาหารสตรีทฟู้ดนะคะอยู่ข้างหน้าโรงแรมประมาณว่าเป็นแบบก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋น
ถูกค่ะ ใช่ก็จะมีนะก๋วยเตี๋ยวส้มตำนะที่เราเห็นก็มี
ใช่ ผัดไทยกล้วยทอด
มีกล้วยทอดด้วยผัดไทยกล้วยทอด
อ้อนะ
จะเป็นแบบ feel ประมาณนี้ค่ะสามารถนั่งรับชมวิวทะเลได้เลยแล้วก็จะเป็นแบบ outdoor นะคะนั่งแบบชิลๆสบายๆค่ะ
ใช่ ในราคาแบบว่าเข้าถึง40บาท50บาทนะคะเรียกได้ว่าบริการระดับโรงแรมนะคะแต่ว่าในราคาแบบชาวบ้านมากๆ
ค่ะ ถูกต้อง เห็นบรรยากาศในคลิปแล้วแล้วรู้สึกชอบอยากมานั่งทานที่นี่นะคะเดี๋ยวรอลุ้นรางวัลกันดีกว่าที่นี่มันมี gift voucher ให้กับเพื่อนๆ2ใบเหมือนเดิมมูลค่ารางวัลละ500 บาทนะคะเดี๋ยวมาร่วมเล่นเกมกันนะคะแล้วก็กดไลค์กดแชร์เพจวันนะแล้วก็ติดตามในช่อง YouTube Subscribe ให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดโอกาสดีๆนะคะเดี๋ยวครั้งต่อไปถ้าเกิดสมมติว่าวันมี voucher ที่ไหนเนี่ยค่ะวันก็จะแจ้งในเพจแบบนี้ให้อยู่เรื่อยๆเลยนะคะกดไลค์กดแชร์เพจไว้นะคะรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะเพื่อนๆรู้ไหมแอบเมาส์นิกกี้กินคีโตอยู่ แต่ว่าเขาบอกว่าอันนี้มันเป็นงานเขาก็เลยต้องทำให้มันเต็มที่
งานเป็นงาน
เดี๋ยวพรุ่งนี้เริ่มใหม่คีโตนับหนึ่ง
อืม แนะนำให้จิ้มซอสเพิ่มจิ้มซอสเพิ่ม
ใช่ ไหนลองเอาเฟรนช์ฟรายจิ้มซอส
อืมอร่อยเลยอ่ะ กินอีกคนส่งถึงอีกคนไง
อร่อย
I'm OMW.